รู้ไหมครับเพื่อนๆระบบที่หลายๆคนมองข้ามในช่วงต้นเกมแต่กลายเป็นระบบที่มีความสำคัญมากๆในช่วง late game เป็นระบบที่จะทำให้เพื่อนๆปลด Insight สาม ได้ง่ายแถมยังทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทรัพยากรมากกว่าการที่จะต้องลงไปฟาร์มในด่านและเสียพลังงานไปอีกระบบนั้นก็คือระบบบ้านภายในตัวเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า จะมีระบบอะไรที่น่าสนใจและเราควรทำระบบในรูปแบบไหนกันบ้างก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนนะครับไปดูในส่วนของระบบบ้านก่อนนะแล้วว่ามันมีความสำคัญยังไงแล้วทรัพยากรเราได้มาจากไหนกันบ้างในช่วงเริ่มต้นครับตัวเกมจะทำการสอนเราเมื่อเราเล่นไปถึงบทสองหรือบทสามนี่นะผมจำไม่ได้นะคือเขาจะทำการปลดระบบบ้านในระบบบ้านเนี่ยมันจะมีหลายๆสิ่งให้เราทำนะครับก็คือการสร้างบ้านการอัปเกรดบ้านการอัปเกรดแหล่งฟาร์มทรัพยากรแล้วก็การอัปเกรดที่ craft อันดับแรกครับการที่คุณจะสามารถอัปเกรดอื่นๆได้เนี่ยคุณจะต้องทำการอัปเกรดบ้านของตัวเองก่อนการอัปเกรดบ้านมันจะมีวัตถุดิบที่ต้องใช้ซึ่งวัตถุดิบนี้ครับจะได้รับมาง่ายๆเลยนั่นคือหนึ่งคุณเคลียร์ story หมดง่ายบทที่สิบห้านะครับสามขีดสิบห้าจบได้หนึ่งอันเคลียร์สี่ขีดยี่สิบเอ็ดจบได้อีกหนึ่งอันและอันสุดท้ายอันที่สามคือเคลียร์เก็บดาวนะครับสามร้อยยี่สิบดาวถ้าจำไม่ผิดสามร้อยยี่สิบหรือว่าสามร้อยห้าสิบนี่แหละคุณจะได้อีกชิ้นหนึ่งก็จะสามารถอัพบ้านรวมๆกันแล้วได้ประมาณเลเวลสี่การอัพพื้นบ้านให้เลเวลสี่ครับจะสอดคล้องกับการอัพสิ่งต่างๆภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วน อี พี นะครับเนี่ยก็คือหนึ่งชิ้นน่ะคุณสามารถฟาร์มได้เยอะมากๆถ้าปล่อยให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสองอย่างเลยทั้งสองอย่างเนี่ยถ้าเพื่อนๆลองคิดดูนะว่าถ้าเราอะเลือกที่จะลงไปฟาร์มใน dungeon ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปฟาร์มทั้งสองอันเนี้ยผมมองว่าเลยไม่คุ้มมากๆครับถ้าเราเอาไปลงฟาร์มตรงเนี้ยสิ่งที่เราจะได้รับมามันก็ดูเหมือนจะเยอะใช่ไหมครับรอบละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แต่ที่เพื่อนๆต้องเสียไปก็คือพลังงานทั้งหมด ยี่สิบห้า ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าตัวเกมเนี่ยพลังงานเป็นอะไรที่สำคัญมากๆบางคนเลือกที่จะไม่ซื้อแต่ถ้าซื้อก็จะทำให้คุณเนี่ยมีอะไรให้ทำมากยิ่งขึ้นและตัวเกมก็ทำการแจกถังพลังงานให้ก็จริงแต่ถังพลังงานที่แจกให้ห้าอันเนี่ยมันจะเป็นถังพลังงานที่เราจะได้ใช้ในวันที่แปดที่จะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ซึ่งมันก็จะต้องเก็บไว้นะครับบางคนก็ไม่เก็บหรอกเอาไปฟาร์มดีกว่านู่นนี่นั่นก็ได้เหมือนกันและพลังงานที่ให้มาห้าถังเนี่ยถังละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหน่วยเนี่ยบอกเลยครับว่าเอามาอัพตัวละครขึ้น Insight สอง Insight สามเนี่ยแทบไม่พอนะครับตัวเกมคุณต้องปั้นหลายๆตัวละครนะครับตัวละครที่ต้องใช้งานเนี่ยมันมีต้องสองทีม combo ต้องสอดคล้องกันเพื่อที่เราจะสามารถนำไปไต่หอคอยนะครับมันก็จะมีระดับแลมโบที่เป็นระดับความยาก hard อีกนั่นก็คือหอคอยเนาะและระบบบ้านนะครับถ้าเพื่อนๆทำอันนี้เป็นระบบที่ผมมองว่าทำง่ายมากๆโดยทรัพยากรที่คุณต้องเสียนะครับแค่หนึ่งวันในการลงไปฟาร์มใน dungeon ของ ทรัพยากรของบ้าน เวลาเราฟาร์มนะครับเพื่อนๆ ก็คือเราทำการวางอัพพื้นก่อนเป็นอันดับแรก อัพพื้นเสร็จปุ๊บ จากนั้นคุณก็จะต้องทำการวางพื้น การอัพพื้นมันจะสอดคล้องกับการวางพื้นด้วย ก็วางพื้นไปเลย หรือว่าใครเป็นสายตกแต่งเพื่อนๆก็สามารถตกแต่งกันได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้เป็นสายตกแต่งก็วางๆให้มันเต็มพื้นที่ตามเงื่อนไขเพื่อที่จะทำการปลดฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็ทำการอัพนะครับ ซึ่งที่สำคัญการอัพบ้านเนี่ยมันจะทำการปลดทรัพยากรในการเอาไปอัพ Resonance Insight นะครับของการปลด Insight สาม Resonance Level ห้า ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะมีส่วนวัตถุดิบที่ต้องทำการ craft ขึ้นมานั่นเอง และในส่วนนี้มันต้องใช้เยอะมากๆครับ เห็นไหม อันนี้คือวัตถุดิบในการปลด Insight สาม แต่ละตัวก็จะใช้ที่แตกต่างกัน วัตถุดิบพวกนี้ก็จะใช้เช่นเดียวกันครับ ส่วนใหญ่วัตถุดิบนี้จะเป็นได้จากการ craft เอาเท่านั้นเนาะ ก็จะเป็นการ craft เลื่อนขั้นมาเรื่อยๆนั่นเอง ผมจึงบอกว่าสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับที่เพื่อนๆควรให้ความสำคัญในการอัพเป็นอันดับแรกก็คือบ้าน แล้วทรัพยากรที่เราจะสามารถหาได้จากไหนมาอัพบ้าน ก็คือการที่เราเนี่ยไปลง dungeon มันจะมี dungeon หนึ่งครับ ก็คือ dungeon นี้ให้เราทำการลงฟาร์มในส่วนนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็คือลงฟาร์มได้เต็มที่เสียพลังงานหนึ่งวันให้เต็มที่เลย เพื่อที่เราจะสามารถปลดบ้าน ก็ถ้าใครยังไม่จบ story ระดับ hard เนี่ยคุณยังไม่สามารถอัพบ้านขึ้นเลเวลสี่ได้ใช่ไหมครับหรือว่าเก็บดาวเนี่ยขึ้นเลเวลสี่ได้ แต่คุณสามารถอัพ craft เนี่ยขึ้นไปได้ แต่มีเงื่อนไขคือว่าคุณต้องผ่าน สี่ขีดสิบสาม ก่อนถึงจะสามารถ craft วัตถุดิบในการปลด Insight ได้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นระบบบ้านนี่ก็ความสำคัญ มันเป็นระบบที่ง่ายๆครับก็คือวางๆไปทำบ้านทำอะไรปกติแล้วก็ไว้ craft ของเปิดมาต่อวันคุณก็รับไปเรื่อยๆ มันเป็นระบบ Passive Income ที่เราจะสามารถได้รับทรัพยากรมาเรื่อยๆ แทนที่เราจะเสียพลังงานไปฟาร์มทรัพยากรใน dungeon เอาพลังงานไปฟาร์มอย่างอื่นที่มันคุ้มค่ามากกว่า ส่วนใครอยากตกแต่งบ้านเนี่ยตัวเกมก็จะมีมาขายเหมือนกันนะครับในอยู่ในหน้าต่างนี้ก็สามารถไปเลือกซื้อมาได้นะครับทุกคนนี่ไปตกแต่งบ้านตกแต่งอะไรเนาะใช้เพชรซื้อก็ได้หรือว่าคุณจะใช้เปลือกหอยในการซื้อก็ได้ก็จะเป็นชิ้นส่วนในการตกแต่งบ้าน ถ้าใครแบบว่าเป็นสายตกแต่งให้มันสวยงามนั่นเองอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบบ้านนะครับเป็นแบบสรุปง่ายๆนะฮะแล้วการปลด Insight สามเนี่ยมันใช้ทรัพยากรมากขนาดไหนต้องบอกเลยว่าเป็นการใช้ทรัพยากรที่เยอะมากๆซึ่งบางตัวละครเนี่ยมันจะเริ่มเก่งเมื่อเราทำการปลด Insight สาม ได้นะเอายกตัวอย่างเช่น Centurion นะครับตอนนี้เรากำลังฟาร์มทรัพยากรเพื่อปลด Insight สาม หลักๆเลยเนี่ย สองแสน คุณไม่ต้องเสียพลังงานในการลงละคุณก็รอรับจากระบบบ้านได้เต็มๆและพวกเนี้ยไปลงจากด่านเอาพลังงานเนี่ยไปลงตรงนี้นะครับเพื่อฟาร์มตรงนี้มาทั้งหมด สิบหก ชิ้น ส่วนพวกนี้เป็นระบบที่ได้จากการ craft นะครับ มันก็จะมีขายใน shop แหละ แต่มันไม่ค่อยเจอ หาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้ทรัพยากรที่เยอะนะครับ บางทีก็มีมาซื้อนี่ เนี่ยใช้พวกเนี้ยมันค่อนข้างเปลืองแล้วเราใช้ค่อนข้างเยอะ เราเลยจะใช้วิธีการ craft ในระบบบ้านเอานะครับ ทั้งสองอย่างนี้เราจะใช้วิธีการ craft แล้วก็ทรัพยากรเราก็ไปหาทรัพยากรมา craft เพื่อเลื่อนขั้นมาเป็นระบบบ้านนั่นเอง แล้วก็เอามา craft ในตรงนี้ แล้วคุณก็สามารถปลด Insight สาม ได้เหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้เราทำการปลดตัวละครตัวแรกไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครเซอร์โทบี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ถ้า ใครเป็นสายซื้อพลังงาน คุณจะใช้เวลาในการปลด Insight สาม หนึ่งตัวละครอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วัน แต่ถ้าใครเป็นสายฟรี ไม่ซื้อพลังงานเลย รอพลังงานแจกหรือว่าใช้พลังงานที่มีต่อวัน คุณจะใช้เวลาในการปลด Insight สาม เนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า วันโดยประมาณนะ อันนี้คือประมาณการนะ ถ้าแบบไม่ซื้ออะไรเลย แล้วก็ไม่ซื้อพลังงานใช้เวลาจะค่อนข้างนานเป็นพิเศษ แต่ถ้าจะดีคือใครที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสกับตัวละครที่จะมีการอัปเดตใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย แล้วอยากให้ตัวละครของเราที่มีปลด Insight สาม ได้เร็ว เพื่อนๆก็สามารถเอาเพชรอะไปทำการซื้อพลังงานได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆโอเคที่จะซื้อหรือเปล่านะครับ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยผมเก็บไว้เพื่อที่เราจะไปสุ่มตัวละครในตู้แน่ดีกว่า มันคุ้มสำหรับคุณก็สามารถเก็บไว้ได้ อันนี้แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละบุคคลเนาะ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำการปลดตัวละครเซอร์โทบี้เป็น Insight สาม แล้วนะครับ บอกเลยเลยว่าการ heal ของน้องเนี่ยค่อนข้างเร็วมากๆ ไว้เราจะมาทำคลิปรีวิวของตัวละครน้องเซอร์โทบี้กันอีกรอบนะครับ ก็เวลา heal ก็เอา spoil ง่ายๆ คือ skill heal ที่มันต้องเป็น stack สอง stack แล้วมันก็จะ heal ใน turn ต่อไปไม่แล้วนะครับ มันจะสามารถ heal ได้เลยทันทีนะครับ เงื่อนไขของ Insight สาม นะ heal ได้เลยทันที โดยที่หัวคุณมี stack อยู่แล้วนะครับ ก็จะ heal ทีหนึ่งก็คือแรงมากๆนะครับ ทีละพันถึง สองพัน อันนี้เป็นตัว heal จริงๆละ จากที่เป็นแบบ ดี พี เอส มาก่อนนะ ตอนนี้ก็เป็น heal จริงๆ เมื่อปลด Insight สาม ก็ตามวิดีโอท้ายคลิปนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อนๆ ผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ